เปลี่ยนดินเลวให้เป็นดินดี เปลี่ยนพืชใกล้ตายให้มีชีวิตได้ ด้วยเขียวขจีดินน้ำ ชูกำลังดินชุบชีวิตพืช
เนี่ยเพิ่งจะฉีดไปหนเดียวเองนะคะ
หนเดียวแต่เขาฟื้น
ค่ะ ปกติป่านเนี้ยเนี่ยมันจะมีแล้วทั้งหนอนทั้งแมลงอะค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มี
เพราะเราเป็นคนชอบสังเกตชอบลองของ มาลองดูเราเห็นว่า7 วัน 3 วัน มันเห็นผลต้นหนึ่งก็โตประมาณ40 ลูก 50 ลูก
ป้าใช้ตัวนี้นะแบบน้ำจะข้าวแล้วดอกจะนูนหน้าเน้นใบก็จะสวย ไม่เปลืองยาฆ่านอนไม่เปลืองปุ๋ยป้าอยากให้คนใช้เหมือนป้านะจะได้ลงทุนน้อยๆจะได้มีตังค์ไปส่งลูกเรียน
คือไร่หนึ่ง
เกียนกว่าครับ
โอ้โห
คนทั้งบ้านนี่เขาก็บอกนะเฮ้ยมึงเอาอะไรมาฉีดวะกูทำไมจะตายแล้วมึงทำไมไม่ตาย
มันไม่แพงด้วยป้าใช้ยี่ห้ออื่นแพงกว่านี้อีก
มันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งลุงก็เลยเอาไปฉีดมะนาวดูโอ้โหดกดกดีถ้าไม่ดีก็คงไม่ใช้ถึง2คราวนะ
เขียวขจีดินน้ำชูกำลังดินชุบชีวิตพืชรับประกันคุณภาพผลิตจากธรรมชาติปลอดสารเคมีชัวร์